สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพได้เลยค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะมาใน EP ที่ 334 ราคาเดียวนะคะ วันนี้ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ <coughs> รายการแรกรายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระเนื้อชินเก่าๆเลยค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับไฟนะคะ ปรับไฟแป๊บหนึ่งนี่นะคะ เสมือนจริงเลยนะคะ เหมือนจริงเลย สีผิวนี่เหมือนของจริงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆ เนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งนะคะพี่ขา ด้านหลังนะคะ จะเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่ 1 300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ 1 นะคะราย EP ที่ 334 ราคาเดียวองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ วันนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่ 2จ้ะ รายการที่ 2 นี้นะจ๊ะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงพลายนะคะ เอ๊ะเขาเรียกเนื้อผงเนื้อผงอะไรไม่ทราบนะ เอาแบบไม่ทราบแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องจำไม่ได้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะ แต่น้องส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เป็นยันหลวงปู่ทิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 2 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 เป็นพระขุนแผนเนื้อผงได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สีผิวเหมือนในรูปเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 2 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวปี 2469 นะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวปี 2469 เป็นเหรียญวัดหลักสี่ค่ะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเก่าๆเส้นเหรียญนะคะ ดูดีแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่3 300 บาทนะคะ รายการที่3เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวปี 2469 เป็นเหรียญวัดหลักสี่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนนะคะ มวลสารชัดเจน เนี่ยนะคะ มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยๆเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆ มวลสารชัดเจนเนื้อหนึบๆรายการที่4นี้300 บาทนะคะ รายการที่4รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นพระชัยนะคะ เป็นพระชัย เป็นพระชัยเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ ผาชัยหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เก่าๆเดิมๆสภาพดีนะคะ องค์นี้ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5 300 บาทนะคะ รายการที่5รายการต่อไปค่ะพี่ขาเป็นรายการที่6รายการที่6นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้สวยเก่าสภาพดีเลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยค่ะ สีสวยเดิมๆสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ300 บาท เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ300 บาทรายการที่6รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะ เป็นเหรียญนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญนะจ๊ะเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี65เนื้อทองแดงเก่าๆปิดทองเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะจะสวยคลาสสิกแบบนี้เลย ปิดทองเก่าๆทั่วทั้งองค์นะคะ สวยเดิม สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเนื้อทองแดง เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพใช้ตัวเหรียญเป็นปี65นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7 300 บาทค่ะ รายการที่7 เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่7ค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยปี65เนื้อทองแดงนะคะเก่าๆมาพร้อมปิดทองสวยๆเก่าๆทั่วทั้งเหรียญแบบนี้เลยเส้นเหรียญสวยนะคะเส้นเหรียญสวยเนี่ยนะ เนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลย รายการที่7นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นพระคงเนื้อดินค่ะพี่ขา พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระคงเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินเก่าๆนะคะสวยๆเนื้อดินแห้งๆ สภาพยังดูดีอยู่นะคะองค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่8นะจ๊ะ300 บาทค่ะรายการที่8พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะคะจะส่งฟรีกันทุกรายการเลย สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะจะส่งฟรีนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยนะคะตัวเหรียญ เนี่ยนะคะเหรียญอาจารย์มั่นนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญสวยๆสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังจะเขียนปี2414ถึงปี2514นะคะเป็นเหรียญครบชนมายุ100ปีของเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่9 300 บาทนะคะรายการที่9 300 บาทค่ะรายการที่9รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่10รายการที่10นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเนื้อผิวแบบนี้เลย เก่าๆสภาพดีนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10 300 บาทค่ะ รายการที่10พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300 บาทนะคะ รายการที่10ค่ะ สวยเก่าคลาสสิกเลยนะคะเหรียญนี้องค์นี้ เนี่ยนะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่11รายการ11นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่11ค่ะ300 บาท รายการที่11เนี่ยนะคะ รายการที่11นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่12รายการที่12นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460เนื้อทองแดงสภาพเก่าสภาพใช้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงสภาพเก่าสภาพใช้ตัวเหรียญเป็นปี2460ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นยัน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่12 300 บาทค่ะ รายการที่12รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่13เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ รายการที่13นี้ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารเม็ดแร่สวยๆนะคะ เม็ดแร่ดอกมะขามยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ มาผงจุกนะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อปาน เนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ สวยเก่าสภาพดีรายการที่13 300 บาทนะคะ รายการที่13รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่14ค่ะ รายการที่14นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆสภาพใช้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่14 300 บาทค่ะรายการที่14เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่14ค่ะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดีนะคะเหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเนื้อสีเงินสภาพใช้ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะรายการที่14เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นพระกุค่ะ พระกุนะคะพระกุเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินสภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมใส่กรอบนะคะมีห่วงนำไปขึ้นคอได้ องค์นี้ไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะรู้แต่ว่าเป็นพระกุนะคะ พระกุเนื้อดิน น้องจะเห็นแร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเม็ดแร่สวยๆแร่ดอกมะขามสวยๆแบบนี้ นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะจ๊ะรายการที่15มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะจ๊ะ300 บาทนะคะรายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะคะจะส่งฟรีกันทุกรายการเลยสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่083 437 4753 083 437 4753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีรายการนี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะคะ รายการที่16นี้นะคะเป็นเหรียญสีทองจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อสีทองแบบนี้เลย นะคะเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อสีทองนะคะสวยๆสภาพดีใบหน้าท่านชัดเจน เส้นเหรียญสวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยด้านหลังเป็นรูปพระปิดตานะคะเป็นรูปพระปิดตามีกลีบดอกบัวล้อมรอบแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ300 บาท รายการที่16ค่ะ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เนื้อสีทองสวยๆแบบนี้300บาทรายการที่16รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17รายการที่17นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อสีเงินของแม่ชีบุญเรือนค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อสีเงินเป็นของแม่ชีบุญเรือนนะคะสภาพเก่าแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะสภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่17ค่ะ300บาท รายการที่17นะคะ300บาท เหรียญแม่ชีบุญเรือนเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ300บาทรายการที่17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18ค่ะ รายการที่18นี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้ค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ นี่นะคะเขี้ยวแกะเสือนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลี่ยมกรอบเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่ นี่นะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยตัวเขี้ยวจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะเป็นเขี้ยวแกะเสือรายการนี้รายการที่18 300บาทค่ะรายการที่18เนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่18ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะรายการที่19 300บาทนะคะรายการที่19เนี่ยนะคะ300บาทค่ะรายการที่19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20รายการที่20นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีคราบสาแดงนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยสภาพใช้ มีคราบสาแดงนะคะเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยเก่าสภาพใช้เลยนะคะองค์นี้รายการที่20 300บาทค่ะรายการที่20นี่นะคะ300บาทนะคะรายการที่20ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อกะลานะคะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกะลาค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเบา สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่ 21 นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย 300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาท รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆ เนื้อหนึบๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ มวลสารชัดเจนเนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งเนี่ยนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาท รายการที่ 23 เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่24รายการที่24นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่านะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพ เก่าสภาพเคยผ่านการใช้นะคะองค์นี้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะใต้ฐาน สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่24หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สภาพดีสภาพสวย300บาทค่ะรายการที่24 300บาทนะคะรายการที่24ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25รายการที่25นี้นะคะเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระรอดนะคะพระรอดเนื้อดิน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อดินเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพดีนะคะพี่ขาสภาพดีรายการที่25 300บาทค่ะรายการที่25พระรอดนะคะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้300บาทนะคะรายการที่25ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26รายการที่26นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี2517นะคะเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปี2517นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะยันสวย เส้นเหรียญสวยๆนะคะสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ300บาทค่ะรายการที่26เนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่26ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินปี2517 300บาทรายการที่26รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27รายการที่27นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อค่ะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะรายการที่27นี้300บาท เหรียญหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300บาทค่ะรายการที่27 เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆนะคะ เก่าๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกรดสูงนะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้ รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 334 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ พระบ้านบายหนูสุค่ะ รายการราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีนะคะพี่คะสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ